สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Asara Channel เหมือนเดิมนะครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบแปด นะครับสำหรับการทำคลิปของช่อง Asara Channel นะครับผม ก็ อี พี นี้ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือน อี พี ที่ สิบเจ็ด นะครับผมก็จะมาแนะนำแบรนด์กางเกงยีนแล้วก็มาเจาะลึก detail นะครับของแบรนด์นั้นๆนะครับเพื่อช่วยนะครับเรื่องในการตัดสินใจในการที่จะซื้อแบรนด์กางเกงแบรนด์ต่างๆนะครับผมว่า detail อะไรบ้างที่น่าสนใจของตัวกางเกงยีนรุ่นนั้นนะครับผมนะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอพูดอะไรนิดนึงนะครับผมเรื่องการกด dislike นะครับในช่องของ Asara Channel นะครับผมก็เราตั้งใจทำคลิปนะครับแต่ละคลิปนะครับกว่าจะออกมาเป็นคลิปแต่ละ อี พี นะครับผมก็ต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็มีการขอสปอนเซอร์ไปแต่ละเจ้าหรือแต่ละแบรนด์นะครับผมซึ่ง แต่ละแบรนด์ที่ผมได้สปอนเซอร์เนี่ยผมไม่ได้เรียกเก็บเงินเลยสักบาทนะครับผมเพื่อที่จะได้กางเกงอ่ะมาให้พี่ๆน้องๆอ่ะดูรีวิวนะครับว่ากางเกงอ่ะแบรนด์ไทยอ่ะมีแบรนด์อะไรบ้างมีจุดเด่นยังไงนะครับซึ่ง dislike เนี่ยมันเป็นอะไรที่บั่นทอนการทำงานของของหลายๆคนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะของเรานะครับผมซึ่งเราไม่ได้มีคลิปที่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับผมมีอะไรที่ไม่ดีหรือไม่สมควรก็คอมเมนต์มาได้คอมเมนต์มาติชมได้นะครับผมเรายินดีจะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงช่องของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมเนาะก็มาเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับผม นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำแบรนด์ DENIM ERROR นะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ของพี่โบนะครับ DENIM ERROR นะครับผมมานะครับมาดู detail กันเลยนะครับผม DENIM ERROR นะครับผม DENIM ERROR เป็นยีนสไตล์ Vintage Workwear นะครับผมซึ่งล็อตเจ็ดนะครับผมมาในคอนเซปต์ To Basic นะครับผมซึ่งก็คือกลับไปจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นั้นๆนะครับผมนั่นก็คือ Workwear นะครับแล้วก็รายละเอียดจุดต่างๆของล็อตแรกๆนะครับนำกลับมาใช้ในล็อตนี้นะครับผมมาดูผ้านะครับผม ผ้าที่ใช้ในล็อตนี้นะครับเป็นผ้า ยี่สิบสอง ออนนะครับริมแดงเนาะ ย้อมแบบลบได้นะครับ การย้อมแบบลบได้นะครับผมก็คือสีการย้อมเนี่ยก็เกาะเฉพาะด้านนอกนะครับผมแกนด้ายยังเป็นสีขาวนะครับทำให้เฟดได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีมิติมากขึ้นนะครับผมราคาของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับเป็นกางเกงที่ pre-order นะครับผมเนาะมาดูรายละเอียดของป้ายหนังนะครับผมป้ายหนังของ DENIM ERROR รุ่นนี้นะครับผมเป็นป้ายหนังนะครับได้ทำร่วมกับช่างเหน่งชัดอัพนะครับ handmade ซึ่งเป็นหนังวัวจากอิตาลีเหมือนกันนะครับผมปั๊มจมลงบนหนังนะครับผมแล้วก็เป็นฟอนต์ DENIM ERROR Vintage Workwear นะครับกระเป๋าหลังนะครับกระเป๋าหลังลายปักกระเป๋าหลังของล็อตนี้นะครับก็เป็นลาย signature ของแบรนด์ DENIM ERROR เหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นลายปักกระเป๋าหลังตั้งแต่ล็อตแรกแล้วนะครับที่ใช้ลายนี้นะครับเป็นการเดินด้ายสีขาวนะครับผมรูปลักษณ์ลักษณะของลายปักก็คล้ายๆกับเขาวัวกระทิงนะครับมาดู ป้าย tab นะครับ ป้าย tab ของ Denim Error นะครับผมก็จะเป็น Blue Tab นะครับผมที่ใช้ผ้าซาชิโกะนะครับผมเป็นผ้าทอมือจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็น detail ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็แปลกแหวกแนวด้วยนะครับผมเฟี้ยวฟ้าวมากเลย ต่อไปนะครับผมด้ายตรงชิ้นแซมนะครับผมด้ายตรงชิ้นแซมของ Denim Error รุ่นนี้นะครับก็จะเดินด้ายเป็นสามเส้นนะครับผมซึ่งด้ายเส้นกลางเนี่ยเขาจะเดินเป็นสีขาว ซึ่งบางแบรนด์อ่ะอาจจะใช้การเดินด้ายเนาะเป็นสองเส้นที่เดินข้างบนกับข้างล่างนะครับหรือบางแบรนด์ก็เดินด้ายเป็นสามเส้นนะครับซึ่งแล้วแต่นะครับว่าทางแบรนด์นั้นๆจะใช้การเดินด้ายเป็นสีอะไรนะครับผมซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงนะครับของชิ้นแซมนะครับผมซึ่งเป็นรอยต่อนะระหว่างตัวกางเกงกับขอบเอวกางเกงนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เป็น heavyweight นะครับคือเป็นรุ่นที่ใช้ผ้าที่มีน้ำหนักเยอะนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับมี belt หลังด้วยนะครับซึ่งทางแบรนด์นะครับทำ belt หลังออกมานะสามารถ custom ได้ด้วยว่าจะเอา belt หลังหรือไม่หรือจะไม่เอา belt หลังก็ได้นะครับสามารถแจ้งไปในทางแบรนด์ในการ custom ของเกงยีนรุ่นนี้นะครับมาที่กระดุมนะครับกระดุมที่ Denim Error เลือกนำมาใช้นะครับเป็นกระดุมสองแบบเนาะกระดุมเม็ดบนน่ะหรือกระดุมเม็ดแรกนะครับเป็นกระดุมสิบสามดาวนะครับรมดำเม็ดล่างนะครับเป็นกระดุมช่อมะกอกรมดำ วาย เค เค Japan นะครับผมสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับเมื่อใช้ไปนานๆนะครับสีกระดุมก็จะ fade ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่ง detail นี้เท่มากเหมือนกันนะครับหมุดของ Denim Error นะครับใช้หมุดทองแดงนะครับผมส่วนกระเป๋าด้านหน้านะครับใช้ pattern แบบ workwear นะครับผมโดยการใช้กระเป๋าทรงตัดนะครับเพื่อใช้งานได้สนุกมากขึ้นเนาะแล้วก็เป็นทรงกระเป๋าที่ซึ่งจะใช้ในกางเกงสไตล์ workwear นะครับที่เป็นกระเป๋าทรงนี้เนาะแล้วก็สามารถเลือก pattern ได้ด้วยนะครับว่าจะใช้กระเป๋าทรงปกติหรือว่ากระเป๋าทรง workwear นะครับผมต่อมานะครับเป็นป้าย label นะครับผมป้าย label นะครับเป็นป้าย canvas นะครับกรีนมีการเดินด้ายเป็นตัว Z นะครับผมและผ้ากระเป๋าด้านในนะครับก็ไม่มีรายละเอียดเนาะเพราะว่าผมนะครับลองดูในแฟนเพจแล้วก็ไม่มีตัวผ้ากระเป๋าด้านในนะครับก็ต้องลองไปสอบถามหรือติดตามในแฟนเพจอีกทีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Special Edition นะครับตัดได้ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับว่าไม่ทราบนะครับว่าสินค้านั้นได้หมดหรือยังนะครับก็สามารถไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Denim Error นะครับผมก็ข้อมูลคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็สามารถนะครับมาคอมเมนต์ติชมได้ทางช่องทางของช่อง Asara Channel นะครับใต้คลิปได้เลยว่าปรับปรุงยังไงตรงนี้ไม่ดีนะปรับตรงนี้หน่อยปรับตรงนั้นหน่อยนะครับเรายินดีรับคำติชมเพื่อไปแก้ไขให้ช่องเราได้ทำคลิปหรือทำคอนเทนต์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมแนะนำมาได้เลยเราพร้อมที่จะปรับปรุงนะครับผมก็ฝากช่อง Asara Channel ด้วยนะครับผมก็เราก็จะรวบรวมข้อมูลนะครับเกี่ยวกับแบรนด์ยีนแบรนด์ไทยเนาะเพื่อให้พี่ๆน้องๆนะครับได้รู้ข่าวสารหรือว่ารู้หรือติดตามรายละเอียด detail แบรนด์หลายๆแบรนด์ที่พี่ๆน้องๆทุกคนยังไม่เคยเห็นหรือไม่เคยรู้จักนะครับผมก็ จะพยายามรวบรวมข้อมูลแล้วก็นำมาให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับผมเนาะก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ